อำเภอนี้อยู่จังหวัดอะไรในภาคใต้ครับ
ได้เลยครับพี่ ยะลา
ต้องกระโดดขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวสูงไม่พอพี่ยะลาอะไร
อ๋อ อ๋อยะลานะ
ใช่ครับ
ปัตตานีครับผิดครับ ต่อไป
ตากใบ อืมนราธิวาสครับ
นราธิวาสนะ
ครับผม
ชัวร์ไหม
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์ความฉลาดนี้ผมได้มาเลย
ถูก
ไอ้
ครับ
เป็นไง เป็นไง อ่าบ้านเกิดผมเลยนี่
จริงเหรอ
สิงหนครสงขลาพี่
สงขลานะ
สงขลาบ้านเรา
ถู
ไม่
กโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะ
นี่นอนเลยพี่ มาทางเก่งเลยนะ ตะกั่วทุ่ง อ่า นครพี่
นครศรีธรรมราช
นครราชสีมาเอ้ยไม่ใช่นครศรีธรรมราชพี่
เฮ้ นครศรีธรรมราช
ใช่ครับผม
พังงาครับโอ้โห
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยว
มาสุดท้าย
สุดท้ายเลยพี่บ้านนาเดิม อันนี้เดาเลยนะพี่
เดาเลย
กระบี่พี่กระบี่ใช่กระบี่เดาเลยกระบี่
กระบี่ สุราษฎร์ธานีครับผิดสองคะแน
สุราษฎร์ธานี สองคะแนน
น คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านโจ๊กกากหมูอร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้